ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เวลานับศตวรรษผ่านไปเพียงชั่วพริบตา
เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยังไม่ได้นอน เกมนี้ต้องได้ดาว เกมนี้ต้องได้ดาว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บ่อวิญญาณ
Nice assist.
จงไปสู่
First blood. An enemy has been defeated.
ดีมาก แย่ง buff แดงศัตรู
An ally has been defeated.
เลย
ถอยไป บ่อวิญญาณ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
ศัตรูหายไปแล้ว
สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เจ้าพวกผู้บุกรุก
You have defeated an enemy.
ไม่อยากจะเชื่อขอโทษ
An ally has been defeated.
ด้วย
An enemy has been defeated.
ข้าไม่ เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
สุดยอด
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
An ally has been defeated. An ally has been
ความปรารถนา
ป้อมเลนมังกร
defeated.
ไม่มีวันแตกสลาย
ของเราถูกโจมตี
บ่อวิญญาณ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว โจมตี เทวดา ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
Ultimate.
พลังจงมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย
โจมตี
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แสงสว่างไม่อาจชนะความมืดได้ ถอยไป
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
บ่อวิญญาณ
Your tower has been destroyed.
ศัตรูหายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา
ป้อมเลนกลางของเรา
สามารถ
Enemy
ถูกโจมตี
จงเศร้าหมอง
onslaught. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
Slayer has been defeated.
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขา
Shut down.
ขอโทษด้วย
จากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พลังจงมา
An enemy has been defeated.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
โจมตี คริกซี่ skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตกสลาย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
skill ultimate
An enemy has been defeated.
ยังไม่พร้อม
Holy Dragon has been defeated.
โจมตี
You have been defeated.
เราชนะได้นะ
ข้าบ่มเพาะดวง
ป้อมเลน Dark ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
เจ้าพวกผู้บุกรุก
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บอกลง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่
Nice assisting.
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
An ally has been defeated.
ความปรารถนาดีไม่มีวันแตก
ขอโทษด้วย
You have defeated an enemy.
สลาย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
Nice assist.
Ultimate. Shut down.
แสงสว่างไม่อาจชนะความมืด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
Enemy onslaught.
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด ถอยไป
Shut down!
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่
An enemy has been defeated.
มันคือแดนสุขาว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
พลังจงมา
Your team has destroyed a tower.
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
โจมตีพลังจงมา
An enemy has been defeated. Ultimate. Victory!
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม